สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เกดอยู่ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านเขาดินค่ะ อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วค่ะ จุดผ่านแดนถาวรแห่งนี้ค่ะ อยู่ตรงข้ามกับบ้านพนมได อำเภอสำเภาลูน จังหวัดพระตะบองของกัมพูชาค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ปิดอยู่ค่ะ คือช่วงนี้ช่วงโควิดเขาก็ยังปิดด่านกันทุกที่นะคะ วันนี้ค่ะ เกดจะพาทุกคนไปดูตลาดบ้านเขาดินค่ะ ซึ่งเขาก็สร้างขึ้นมาจะให้มีลักษณะคล้ายๆตลาดโรงเกลือที่อรัญนะคะ แต่ว่าที่นี่สร้างทีหลังก็เลยเล็กกว่าค่ะ วันนี้ค่ะ เกดก็ตั้งใจพาทุกคนมาเดินดูตลาดเขาดินนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เหมือนที่ตลาดโรงเกลือไหม แต่ตลาดส่วนใหญ่เขาจะปิดนะคะ ด้วยพิษของโควิดเกดดูแล้วอะค่ะ ที่นี่มีแค่ไม่กี่อาคารนะคะ เดี๋ยวลองนับดูอะค่ะ ว่ามีกี่อาคาร ตลาดเงียบมากเลยค่ะ จริงๆแล้วอะเกดตั้งใจจะมาซื้อผักแล้วก็ผลไม้ เพราะว่าที่นี่อะราคาค่อนข้างถูก ถูกกว่าที่โรงเกลืออีกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ที่นี่อะหน้าทุเรียนจะมีทุเรียนขายเยอะมาก แล้วก็ราคาถูกมากเลยค่ะ แต่วันนี้ตั้งแต่เดินมาเนี่ย ยังไม่เห็นผักและผลไม้ แล้วก็ยังไม่เห็นทุเรียนเลยอะค่ะ ข้างหลังโน้นนะคะ เกดคิดว่าน่าจะเป็นตลาดผักและผลไม้อะค่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าทางเข้าอยู่ทางไหน คือตลาดเงียบมาก ปิดเกือบหมดเลยอะค่ะ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวอยู่นะคะ นิดหน่อย เกดก็เดินมาจนถึงตลาดสดอะค่ะ พี่สาวบอกว่าหมูที่นี่ถูกมากเลยค่ะ ปกติเราซื้อหมูกันกิโลละร้อยกว่าบาทใช่ไหมคะ ที่นี่จะกิโลไม่ถึงร้อยอะค่ะ คือแพงสุดอาจจะร้อยยี่สิบอะค่ะ มันจะไม่เท่าตลาดของเราอะค่ะ ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงขายได้ถูกจังนะคะ เกดก็นับดูแล้วอะค่ะ มีอาคารขายของอะค่ะ ทั้งหมดสิบอาคารค่ะ ยังไม่รวมข้างหน้านี้เดี๋ยวเกดให้ดู แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าข้างล่าง โอ้ยตอนนี้ประชาชนแตกตื่น เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้จะมีทั้งหมดสิบอาคาร รวมรวมนี้แล้วนะคะ แล้วก็ข้างหน้านี้ก็จะเป็นยาวๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเกดลองเดินไปดูข้างหน้าโน้นว่ามีอะไรค่ะ โอ้ยทุกคนคะ เกดคิดว่าอันนี้คือหมูป่าค่ะ ศูนย์ประสานงานตลาดบ้านเขาดินค่ะ อ๋อ เป็นเทศบาลตำบลคลองหาดค่ะ อำเภอคลองหาด อ๋อ ข้างหลังเขาก็ยังมีนะ ตรงนี้เป็นตลาดปลาค่ะ เห็นเขาขึ้นป้ายไว้นะ เป็นขายของทะเลแน่เลยค่ะ อ๋อ เขาขายปลาค่ะ เกดเห็นแล้ว แล้วก็ข้างหลังนี้ ไม่มีอะไรแล้วอะค่ะ ร้านโน้นนะคะ ข้างหลังอะที่มีผู้ชายยืนซื้อของอยู่อะค่ะ เขามีขายหมูป่าแล้วก็ขายกวางด้วยค่ะ ไม่กล้าไปถ่ายที่ร้านเขา ตอนนี้ค่ะคือแปดโมงเช้า เพราะว่าที่เกดรีบมานี่คือเกดก็คือไปถามเขาไว้แล้วว่าที่ตลาดเขาดินมีอะไรขายบ้าง เขาแนะนำให้มาเช้าๆค่ะ เพราะว่ามาสายๆตลาดจะวาย <laughs> จะไม่มีคนขายของ แล้วที่ตั้งใจจะมาก็คือถ่ายตลาดเขาดินเสร็จแล้ว ก็จะถ่ายของกินที่ตลาดเขาดิน ซึ่งตั้งแต่เกดเดินมาเกดยังไม่เห็นมีของกินเลยค่ะ คือตอนนี้แปดโมงเช้าเมื่อเช้าแม่บอกว่าให้ไปกินข้าวที่ตลาดแล้วกันนะลูก คือเกดก็หิวมากเลยค่ะ แต่ว่ามันจะมีอะไรกินหรือเปล่าไม่รู้นะ เกดใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีเกดก็เดินจนทั่วตลาดแล้วอะค่ะ จริงๆในความคิดคือกินก๋วยเตี๋ยว หรือไม่ก็ขนมจีน ซึ่งตอนนี้ <laughs> ยังไม่เจอไอ้ที่พูดถึงมาเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ จริงๆคือเป็นลานจอดรถอะค่ะ มีรถจอดอยู่ไม่ถึงสิบคัน แล้วก็ไม่มีก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรเลยอะค่ะ
หมูป่าสองร้านร้านหนึ่งขายร้อยแปดสิบร้านหนึ่งขายร้อยเจ็ดสิบ
แล้วก็เลย
ก็เลยซื้อมาโลหนึ่ง
เหรอ
เออโลหนึ่งร้านที่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะ
แล้วได้ไปถามหมูเขาป่ะว่าหมูเขาขายโลละเท่าไหร่
หมูข้างในมันหมดแล้วก็เลยเดินไปมันมีคอหมูมีอะไรมั่งร้อยสิบโลละห้าสิบบาทเศษหมูเขาเหมาให้ห้าสิบบาทก็เลยซื้อมา
เออ
อืม
ตอนนี้หาของกินก่อน
แค่นั้นแหละ ของกินไม่มีมีแต่เนี่ยเสียงไข่ตัว
ไม่มีอะไรกินเลยค่ะ มีไข่ตัวซื้อไข่ตัวกินดีกว่า
ยังไม่ได้ซื้อเครื่องเครื่องหมูป่าไปผัดเลย
อ๋อ คือเย็นนี้เราก็จะได้กินผัดเผ็ดหมูป่าใช่ไหม
เออซื้อเครื่องหมูป่าไหม
เออไปไปซื้อ
ไปเดินไปดูเครื่องหมูป่า
ไม่รู้มีปะ
พริกแกงเผ็ด
อันนี้เป็นเกลือค่ะ มีเกลือป่น เกลือเม็ด เมื่อก่อนที่ตลาดโรงเกลือเป็นโรงขายเกลือนะคะ แต่ว่าปัจจุบันน่ะ เขาขายอย่างอื่นกันมากกว่าเกลือ สินค้าก็มีคล้ายๆที่ตลาดโรงเกลือค่ะ แต่ว่าที่นี่ไม่ได้มีให้เลือกเยอะเท่าที่ตลาดโรงเกลือค่ะ
ก็เมื่อกี้ก็ซื้อจากร้านนี้
อันนี้เป็นร้านขายหมูป่าค่ะ เขาก็มีเครื่อง มีพริกแกงกับมีเครื่องแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ซื้อเครื่องไปผัดหมูป่า คือทั้งตลาดมีอยู่แค่นี้อ่ะ เกดว่าเกดซื้อไข่ตัวดีกว่าค่ะ อันนี้ขายยังไงคะ
ไปสิบบาทจ้า
ฟองละสิบบาท แล้วอันนี้ล่ะคะ อันนี้
ห้าใบยี่สิบจ้ะ
ห้าฟองยี่สิบ เว้ยอยากกินทุเรียนนะคะ ขอจับหน่อยนะโอ้ยยังแข็งอยู่ มีลูกเดียว เกดก็ถามเขาว่าที่นี่ปิดเงียบอย่างนี้ทุกวันเลยหรือเปล่าคะเขาบอกว่าปิดช่วงนี้อะค่ะที่มีการระบาดรอบที่สามอะค่ะ คือว่าเขาก็เลยปิดกันเยอะเพราะว่าไม่ค่อยมีคนมา แต่แม่ค้าเขาบอกว่ากลัวยังไงก็ต้องมาค่ะเดี๋ยวอดตาย ดีที่เมื่อเช้าอะค่ะเกดทอดลูกชิ้นมาถุงหนึ่ง ตอนนี้เราก็คงต้องกินลูกชิ้นที่เราทอดมาค่ะ สำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะ คลิปสั้นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเปิดแล้วเจริญกว่านี้แล้วเกดจะพามาดูใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ เกดก็เจอร้านขายอาหารตามสั่งอยู่ร้านหนึ่งค่ะ